มาพี่น้องให้มาเล่นเก็บอันผีดาดานะครับผมนะก็ทุนหนึ่งหมื่นนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่า bonus ไปที่ bet สี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ <laughs> ยำยำ <laughs> หนึ่งพันรอบเงาตั้งไปครับผม ก็เป็นเกมสไตล์ combo นะครับผมนะซึ่งว่านะครับผมนะพูดซึ่งว่าพูด <laughs> คอมโบโหดมากนะครับผมนะบ่แม่นธรรมดาแล้วครับเนาะ เฮ้ย เห็นบ่เห็นบ่ ร้อยไว้มันแตกนะพี่น้องเอ้ยคอมโบก็เพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ถึงบ่เข้า bonus แต่ก็แตกโหดนะครับสวยงามอืมคอมโบตัวนึงคอมโบตัวนึงมามา ก็บ่ได้จับโดนแล้วนะครับผมนะสำหรับเก็บอันผีดาเดอนะครับเนาะคอมโบตัวนึงสวยงามคอมโบตัวนึงคอมโบตัวนึงเอ้ยคอมโบตัวนึงคอมโบตัวนึงเอ้ยคอมโบตัวนึงคอมโบตัวนึงว้ายบางใจเอฟเกี่ยวกับผมเอาเอฟเกี่ยวกับผมอีกบออีกบอเว้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยบางไงแตกนะครับอ่ามีกาไปหนึ่งเทียนะครับหมื่นห้าหวานเจี๊ยบนะครับเนาะสวย บอกแล้วคอมโบโหดมากนะครับผมนะ เขาเดียวกำไรเป็นหมื่นนะครับผม เกมนี้ข่อยก็มักอยู่เดียวนะครับผมนะเวลามันเข้าแล้วมันแตกโหดดีนะครับผมนะ ข้างนอกก็ได้นะครับผมบ่ต้องบ่จำเป็นต้อง bonus ดอกนะครับผมนะอีเละนะครับ ข้างนอกก็แตกโหดคือกันเนาะครับเนาะนี่เดียวนี่เดียว เอาตอนนี้กำไรข่อยก็เริ่มหายไปเรื่อยๆแล้วนะครับผม เขาเรียกว่าตรวจเล็กตรวจน้อยคืนนะครับผมนะ <laughs> ใช่ <coughs> โอ้ยยังไออยู่เลยครับพี่น้องเอ้ยเจ็บคออยู่เลยนะครับผมนะ บรรยากาศมันหนาวเนาะครับเนาะ ลมพัดวีวีวีนะครับผมนะขาก็เริ่มเตียกแล้วครับพี่น้องเอ้ยหน้าก็เริ่มเล่าแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> เรื่องปกติของหน้าหนาวนะครับผมนะ เฮ้ยถ้าเซ็ตขี้มูกพร้อมนะครับผมเซ็ตขี้มูกแปะแก้มพร้อมเนี่ยเอ้ยบ่ต้องสืบเลยนะครับผมนะแตกเป็นเขือบพู้นแล้ว <laughs> สมัยเด็กน้อยดอกว่านะครับผมนะ สมัยนี้ก็เกิดเกิดเกิดอยู่นี่แหละนะครับผม โอ้ยไปเบิดแล้วกำไรข่อยบาทที่นี่เอ้า เรียนไปเรียนมาก็หายไปเรื่อยๆแล้วครับผมกำไรข่อยเอ้า เขาดากเจ้าของเนี่ยข่อยว่าบาทที่นี่นั่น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  นั่นนั่นเขาดากเจ้าของจนได้บาทที่นี่นั่นนั่นนั่น เออได้กำไรเป็นหมื่นแล้วหายเบิดวะดิไป bonus ก็บ่เข้าได้โอ้ตาเอฟเจ้าครับผมว้าวปึ๊บมาปั๊บเลยนะครับผมนะสิบสองสปินพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งกันนะครับ bonus bet สี่ร้อยจะแตกขนาดไหนนะครับจะเวอร์วังอลังการไหมนะครับผมสวยงาม เอาแล้วไงขบวนตอนเด็กโอ้ยขบวนตอนเด็กขบวนตอนเด็ก อืมเอาคูณสามรออยู่แล้วนะครับขอบังใหญ่ๆจักบาทเลยนะ เอ้ยขบวนตอนนึงขบวนตอนนึงบ่มานะครับผม โอ้ยขบวนตอนนึงมาครับผมเอฟเก่งกับเปิมมีบ่มีสวยงามมีบ่มีบ่เอ้ยได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยหาอย่างหน่อยก็ได้มาหกพันแล้วนะครับผมนะ สวยงามต่อขบวนตอนนี้ เอ้ยขบวนตอนนี้ขบวนตอนนี้ โอ้ยสวยละครับพี่น้องเอ้ยแหววเกียร์มาแล้วเนาะครับเนาะสวยงามว้ายบักนี่พี่น้องบักใหญ่เอ้ยเก่งกับเปิม มีบ่มีบ่เฮ้ยเรียบร้อยครับผมบังไงแตกนะครับบังนี่ก็มีกาไปอีกหนึ่งเทนะครับผมโอ้บังซุปเปอร์ยังบ่ออกเลยนะครับผมนะ สองหมื่นสามไปแล้วนะครับตอนนี้ อย่าบอกนะว่าได้บังเดียวสวยขบวนตะเนียงขบวนตะเนียง เอ้ยขบวนตะเนียงขบวนตะเนียง โอ้ยบ่ได้นะครับผมนะ สปินสุดท้ายแล้วครับพี่น้องโอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย บ่แตกนะครับผมนะ แตกบ่หลายนะครับก็แตกไปห้าสิบกว่าเท่านะครับผม <laughs> อ่ะพอพอพอนะครับอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะกับเกมผีดาดานะครับเนาะก็ทุนหนึ่งหมื่นแตกมาเสือหมื่นสองก็เอาละนะครับโอเคครับผมไปหาเหรียญแนวใหม่เนาะไปไปคามุ ย
If I seem uninterested or I'm not listening or I'm indifferent, truly I ain't got no business here. But since my friends are here, I just came to kick it. But really I would rather be at home all by myself, not in this room with people who don't even care about my well-being. I don't.